ถ้าพูดถึงชื่อของมือถือที่มีรอมนะฮะที่ลอยแพน้อยที่สุดนะฮะและเร็วที่สุดตัวหนึ่งในโลกคงไม่พ้น MIUI วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ miui8 ว่าทำไมต้อง miui8 ด้วยกันนะ เรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรเด็ดๆที่คุณควรจะรู้ว่าทำไมต้อง miui8 ด้วยนะ miui8 นั้นมีแอปพลิเคชันตัวใหม่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Quick Ball นะฮะ Quick Ball อยู่ตรงนี้นะฮะ สามารถที่จะใช้เป็นปุ่ม Recent App นะฮะ หรือจะเป็นล็อกหน้าจอ หรือแม้กระทั่งการ Capture หน้าจอนะฮะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเอื้อมมือไปกดปุ่มเลยทีเดียว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์เด็ดที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆสำหรับ Quick Ball หนำซ้ำนะถ้าเป็น Mi Mix ตัวนี้เราถือในมือเนี่ย ยังสามารถซ่อน Quick Ball ด้วยการกดปุ่มนี้ฮะปุ่มเดียว Quick Ball จะวิ่งลงมาข้างล่าง กดอีกหนึ่งครั้ง Quick Ball จะวิ่งกลับไปตรงนี้ฮะ กดอีกหนึ่งครั้งกลับมา เรียกว่าสะดวกสบายเลยทีเดียวสำหรับ Quick Ball ตัวนี้นั่นเองนะฮะ อย่างที่สองคุณทราบหรือไม่ว่าโน้ตนะฮะของ miui8 นั้นพัฒนามาไกลมากๆเลยทีเดียว เนื่องจากว่าหน้าตานั้นดูสวยงามและดูมีเอกลักษณ์มากขึ้นหนำซ้ำเราจะสามารถเลือก template นะฮะเวลาที่เราจะ เขียนข้อความได้อีกด้วยนะว่าคุณอยากจะได้ template แบบไหนฮะ เรียกว่าน่ารักสดใสเลยนะ ตามสไตล์ของนดุดผู้นี้นี่เองนะฮะจะเกี่ยวหรอไม่เกี่ยวหรอกนะฮะพูดไปงั้นแหละนะฮะแต่เอาเป็นว่ามันทำได้ละกัน และมันทำให้การโน้ตของเรานั้นดูมีอะไรอะไรมากขึ้นเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหเป็นไง สุดยอดเลยเนาะอย่างที่สามนะฮะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ค่อนข้างจะใช้กันเยอะนะฮะสำหรับเครื่องคิดเลขนะฮะแต่เครื่องคิดเลขน่าจะดูเหมือนพี่ก็ดูตัวเลขธรรมดานี่นะแต่จริงๆแล้วมุมซ้ายข้างบนนั้นกดไปนั้นคุณจะเห็นเลยว่าสามารถคำนวณได้หลายอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินนะฮะ โอเคนะฮะเราสามารถคูณสกุลเงินได้เลยว่าหนึ่งหยวนนะฮะเท่ากับเท่าไหร่นะฮะก็จะมาเลยกี่ดอลลาร์กินอะไรได้หมดนะฮะหรือเราจะเปลี่ยนนะฮะไปหาสกุลเงินต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้เลย ซึ่งตรงนี้ถือว่าเจ๋งไม่เบาเลยทีเดียวนะฮะสำหรับเครื่องคิดเลขอันใหม่ของ miui8 อีกหนึ่งอย่างที่ต้องถือว่าเป็นทีเด็ดนั้นคือ Dual Apps นั่นเองฮะเราสามารถเล่น Facebook ได้สอง Account นะฮะในเครื่องเดียวนะฮะเมื่อกดปุ๊บ เครื่องจะทำการ creating Dual Apps ออกมาทำให้คุณสามารถเล่น Facebook ได้สอง Account นะฮะรวมถึงแอปอีกหลาย ๆ อันที่ที่คุณต้องการจะเล่นสอง Account โดยเฉพาะพวก ไลน์ นะฮะหรือว่า Facebook เนี่ยสำคัญมาก ๆ เลยทีเดียวที่จะทำให้คุณนั้นเล่นได้ถึงสอง Account เลยทีเดียวนะฮะ ก็จะมี Dual App Support นะคุณเห็นว่ามีเกมด้วยนะฮะ Asphalt Extreme เนี่ยก็สามารถที่จะ สร้างนะฮะขึ้นมา หลังจากนั้นคุณจะเห็นว่ามีเกมโผล่ขึ้นมานะฮะ ตรงนี้จะมีคล้ายๆกับเป็นแอปอีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็คือเป็น Dual Apps อีกตัวหนึ่งขึ้นมา ให้เรากดเข้าไปใช้อีก Account หนึ่งได้นั่นเองฮะ โดยที่คุณไม่ต้องซื้อ สอง เครื่องเลย เจ๋งใช่ไหมล่ะ อีกอันนึงก็ถือว่าเป็นตัวเจ๋งเหมือนกันนั่นคือ Second Space นั่นเองนะฮะ Second Space นี่ก็สามารถที่จะสร้างเหมือนกับพื้นที่ที่สองเพื่อส่งให้คนข้างๆเราใช้นั่นเองนะฮะว่า เอ๊ะ เราไม่อยากเขายุ่งกับเรื่องส่วนตัวของเรานัก เราสร้าง Second Space ขึ้นมาแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ เข้าไปที่ Gallery นะฮะ คุณจะเห็นว่าไม่มีอะไรอยู่ในนี้หลงเหลืออยู่เลยนะฮะ นี่คือ Second Space นั่นเอง แต่ว่าจะมี App Switch อยู่ตรงนี้นะฮะ ก็อย่าไปบอกเพื่อนละกันว่ากดตรงนี้จะกลับไปจุดเดิมเนอะนะฮะ และยังสามารถที่จะ Setting นะฮะ ข้างต่างมี Second Space Password นะฮะที่จะช่วย protect your data นะฮะ แล้วก็ enter second space from lock screen ก็ทำได้เช่นกันนะ อันนี้ก็ลองเล่นกันดูละกันสำหรับคนที่มี miui แปด อยู่ในมืออย่าพลาดเชียว และแน่นอนว่าหากคุณใส่ lock screen เอาไว้นะฮะ เมื่อคุณเพื่อนคุณต้องการจะ switch ไปจริงๆนั้นจำเป็นที่จะต้องใส่ password นั่นเองนะฮะ ไม่งั้นคุณก็จะไม่สามารถ switch กลับไปได้ ดังนั้นคุณไม่ต้องห่วงว่าเพื่อนคุณจะรู้แล้วกลับมาได้ง่ายๆนะฮะ เขาไม่รู้ง่ายๆหรอกนะจ๊ะ และแน่นอนฮะว่า miui แปด นั้นยังมาพร้อมกับความปลอดภัยนะฮะที่แม้ว่าเครื่องคุณนั้นจะถูกขโมยไปนะฮะ แล้วจะทำการ factory reset หรืออะไรอย่างนี้นะฮะ จากปุ่มข้างนอกนะฮะ อย่างเข้า recovery เนี่ยทำไม่ได้นะ ถูกบล็อกหมด Mi Account นะฮะจะมีความสำคัญอย่างมาก และมีบทบาทอย่างมากเหลือเกินนะฮะ ที่จะทำให้เครื่องของคุณนั้นมีความปลอดภัยสูงขึ้น หากแม้ว่าเครื่องคุณหายไปจริงๆนะฮะ ก็ไม่ต้องกลัวนะฮะว่า เครื่องของคุณนั้นจะถูกนำไปใช้ได้อย่างง่ายดายนะ เพราะว่าแม้ว่าจะแฟลชทิ้งแล้วก็ตามแต่นะฮะ แต่ว่า Mi Account ก็จะถูกฝังค้างเอาไว้อยู่อย่างนั้น และทำให้เครื่องของคุณนั้นไม่สามารถที่จะเข้าใช้งานได้เลยหากคุณไม่รู้รหัสของ Mi Account นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญมากๆนะฮะของ miui แปด ที่นดุดชอบมากๆเลยทีเดียวนะฮะ และแน่นอนที่สุดว่า ความสำคัญที่สุดเลยนะของการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่จาก miui เจ็ด สู่ miui แปด นั่นคือเรื่องของความเร็วในการใช้งานนะฮะ มีความเร็วสูงมากๆ และสมควรอย่างยิ่งนะที่จะอัพเป็น miui แปด เพื่อตัวของคุณเอง แม้กระทั่ง Mi สี่ ที่เมื่อ สอง ปีที่แล้วนะฮะออกมา ทุกวันนี้ยังเป็น miui แปด และหลายๆตัวเป็น miui แปด หมดแล้วนะฮะ สบายๆนะ สามารถที่จะอัปเดตกันและนำไปใช้งานได้เลยฮะ และนี่คือสิ่งที่เด็ดๆใน miui แปด ที่ผู้ใช้ Xiaomi อย่างคุณถือเครื่องอยู่ในมือแล้ว ไม่ควรพลาดฟีเจอร์เหล่านี้เลยนะจ๊ะ แอบบอกไปแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ Step Geek มากฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ จะเป็นอะไรก็ยังไม่รู้เลยนะฮะ สวัสดีฮะ บ๊ายบาย